โอนที่อีกแปลงหนึ่ง
เออ
แม่นี่ดีด้วยเนี่ย
เราจะไปซื้อที่
พอบึงมาอยู่นี่ตั้งแต่ปีแรกจนฮอดปีนี้เจ็ดฤดูกาลพอบึงได้บ้านแล้วก็ได้ได้หน้าหลายธงเลย
เออ โอ้สวรรค์
โอ้ นะครับหัวหน้าบอยเฮาพาหาเงินนะครับสร้างฝันอีหลีนะครับรวยกับมารวยตอนแก่เนาะพอเจ้า
อ่า เป็นรัดพ่อโก้ไปใส่ไม่ไงรัด
ที่แม่ครัวเข้าไปใส่นี่
เป็นรัดก็พ่อโก้ กูเจ้าอยู่ใส่เลยดิมาแม่ออกมาแม่ เราอยู่ในเฮียนเรานั่นแหละ
มามามาอีหลาเฮามาหอดแล้วหาหมองนางเลยเฮาโต๊ะเลยนะครับผู้หลักผู้ใหญ่อ้ายเฮามานั่งทาแล้วอีแม่เฮามานั่งทาแล้วนะครับผู้บาอาจารย์เฮามานั่งทาเบิดทุกคนแล้วรอสมาชิกหมอลำใจเกินร้อยปกติแล้วสมาชิกเฮาต้องนั่งทาผู้ใหญ่เด้
เออ
นะครับมาหอดแล้วเฮาต้องเว้าหาหมองนางอย่าให้ผู้ใหญ่เพิ่นนั่งทานะครับมาเลยมาเลยนะครับได้ยินเสียงนี่แล้วเว้าถาผู้เว้าถาก็จะเบิดคำเว้าเด้อาน้ำเถื่อ
เออ
<laughs> อ่ะเอามาพี่น้องครับ
โอ้ยไม่ได้วิ่งใส่เราเลยแม่มาหอดไหม
เอาตี
ป้าสิโตเออใส่เนี้ยเปิด ดูแลแล้วเนี่ยโอ้ยนั่นเห็นป่ะเอ
เจ้าคือแขก
อ
วี ไอ พี เดี๋ยวพอไปถามเนี่ย
ใส่เนี้ยเปิดแล้วว่าเจ๊เอาอย่างเปิดแล้วว่า แขวแขวเอาแขวเปิด
อ่า
ยายบึงเพิ่นไอ้แขวเปิด เพิ่นเอาแขวเปิด
แขวเบิร์ดยังไงแล้วว่ามีแขว
งัดงัดหุ่นเราสิใส่บักเข่งๆเลยเด้โบกเข่งเลยเด้
เออบอกแกปีปีไก่แล้วก็เมาเด้ปีไก่แล้วกินเหล้าแล้วกินเบียร์ซาเอาปีไก่ปี
พี่
<laughs> กินเบียร์แล้วเมาเบียร์
เออ
เออเต้นหน้าห้านมือนี่ว่าหนาสิพาเขาเต้นหน้าห้านหน่อยนักหน่อยนะเจ๊สิเห็นบ่อยทีใช่ไปเต้นหน้าห้านนี่
ว้ายว่าธรรมดาปีกายนี่เขาจะตีเต้นเลยล่ะค่ะ ว่ายถังเลยล่ะค่ะ
เออ
เออ
นะครับ เอาเอินกันออกมาพี่น้องเข้ามาหอดแล้วหาหมองนางเลยนะครับพอเราจะมีพิธีการกล่าวเปิดงานก่อนนะครับโดยหัวหน้าบอยศิริชัยพร้อมกับสีเชิญผู้หลักผู้ใหญ่พ่ออีแม่เฮ้านะครับครูบาอาจารย์ขึ้นเทิงเวทีนะครับขึ้นมากล่าววัตถุประสงค์พร้อมกับเปิดงานพร้อมกับอวยพรหนึ่งหัวหน้าบอยศิริชัยนะครับผู้ลังคนกับท่านในอวยพร